สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ หรือลดหน้าท้อง อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ โยเกิร์ตดัชชี่รสธรรมชาติ มะนาว น้ำผึ้ง และก็นมนะคะ หนึ่งกล่อง ก่อนอื่นเราเทโยเกิร์ตลงไปในแก้วนะคะ แค่ครึ่งถ้วยพอนะคะ แล้วก็ใส่นมจืดลงไปทั้งหมดหนึ่งกล่องนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำผึ้งค่ะ นี่นะคะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแนะนำควรใส่หนึ่งช้อนนะคะ หรือถ้าใครชอบหวานก็สามารถใส่เพิ่มอีกก็ได้ แต่ไม่ควรใส่เยอะนะคะ ต่อมาเราใส่มะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไป มะนาวเราจะใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ หรือถ้าใครชอบมะนาวก็ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็คนนะคะให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนี่ต้องดูที่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งจะไม่ติดกับช้อน อย่างนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คนเข้ากัน ควรจะชงแล้วก็รับประทานหรือดื่มทันทีนะคะ ไม่ควรจะเก็บไว้นะคะ เท่านี้ก็เป็นการช่วยระบบขับถ่ายนะคะ ลดหน้าท้องได้ดีด้วยนะคะ ก็ลองไปทำรับประทานหรือดื่มที่บ้านดูนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ